สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ สำหรับศึกจ้าวมวยไทยในนัดนี้นะครับก็ยังทำการแข่งขันอยู่ที่เวทีฝนจางชลบุรีอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสมุทรสาครนะครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังไม่ปกตินะครับจึงทำการแข่งขันที่เวทีฝนจางชลบุรีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังคงคุมเข้มนะครับเรื่องมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับตามที่สบคกำหนดอย่างเคร่งครัดเลยนะครับโดยที่ไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามนะครับมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับพร้อมทีมงานนักมวยที่เข้าไปทำหน้าที่ในสนามได้เท่านั้นนะครับแต่ต้องไม่เกินความจุที่ห้าสิบคนนะครับตามที่สบคกำหนดนะครับอย่างเคร่งครัดเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปนะครับก็มีการมีการตรวจคัดกรองนะครับวัดอุณหภูมิแล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดล้างมือนะครับเข้าไปด้านในก็ มีการรักษาระยะห่างด้วยนะครับเรียกได้ว่ายังคงคุมเข้มเรื่องมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยโควิด สิบเก้า นะครับที่สบคกำหนดทุกประการเลยนะครับแฟนมวยไม่สามารถเข้ารับชมในสนามได้นะครับมีเพียงช่องทางเดียวนั่นก็คือทางหน้าจอทีวีทางบ้านท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับในนั้นนะครับก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยนะครับมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนนะครับรวมไปถึงกระแสเรทในแต่ละวันนะครับเรียกได้ว่าข้อมูลมวยข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยต่างๆเลยนะครับเรามีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับในเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยนี้เป็นหน้าที่ของคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับโปรโมเตอร์ในศึกจิตเมืองนนท์นะครับประกบไว้ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าติดตามเลยนะครับอัดแน่นไป ด้วยคู่มวยที่มีคุณภาพทั้งสิ้นเลยนะครับมีมวยรอบให้ลุ้นกันสองคู่แล้วก็มีการป้องกันแชมป์รุ่นมินิมัมเวทร้อยปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่งคู่นะครับถึงแม้ว่าคู่สี่นะครับก็ยังน่าติดตามอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ที่สี่นี่ก็ถือว่าเอาไปจัดเป็นคู่เอกได้สบายๆเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าคู่มวยนี่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพน่าติดตามทุกคู่เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่เก้านะครับคนแพ้ก็จะตกรอบเลยนะครับส่วนคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายทันทีนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนแสบ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเจ้าปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรเด็ดเพชรสีทองนะครับหรือว่าเจ้าเพชรมรกตทอพิพัฒน์พงศ์นะครับหรือว่าวิมานแอร์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบนี่สิบแปดปีนะครับจากหนองบัวลำพูฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับในไล่แขนคล้องรัดมัดตีรุนแรงเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่มีแพ้น็อกยกสามนะครับสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปปีกว่าเลยนะครับกลับมาก็เอาชนะน็อกยกสี่นะครับแทนคุณสิทธิ์ผู้ใหญ่ไก่เรนูที่หนองบัวลำพูที่บ้านเกิดนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับที่นครราชสีมาวันนั้นดูชกได้เปรียบนะครับแต่ว่ามาพลาดโดนนับแปดไปท้ายๆนะครับก็เลยพลิกแพ้ไปนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ต้องบอกว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแพ้ไปถึงสองชนะเพียงแค่หนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรนี่นักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเด็ดเพชรสีทองนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสี่ยเดชเพชรสีทองนะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดนะครับหมัดศอกสวนอันตรายเลยครับในมีไล่แขนกดแขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับมีชนะน็อกยกสามสิริชัยมราชภักดิ์หมู่บ้านจอมบึงที่บลูอารีนานะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกห้าสมิลาเล็กศูนย์กีฬาท่าเสานะครับที่นนทบุรีนะครับล่าสุดนี้ชนะ ที เค โอ ยกสี่นะครับเสือดำสมศักดิ์ก่อสร้างที่นครราชสีมาสามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึงสองไฟด้วยนะครับ เทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ หยกเพชรดูว่าฟอร์มดูได้เปรียบนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าใช้สิทธิ์จากตัวสำรองเข้ามาเป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับเป็นตัวจริงครับจากสิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเดิมทีนี่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะเป็นทางด้านประตักทองคำปากบางค้าข้าวนะครับแต่ว่าทางด้านประตักทองคำนี่แจ้งถอนไปนะครับ เพชรแสนแสบจึงใช้สิทธิ์ตัวสำรองเข้ามาก็รู้ล่วงหน้าประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เดิมทีก็จะเป็นลุงทิวาสอธนากรนะครับแต่ว่าถอนไปนะครับ สิทธิ์ตัวสำรองก็เลยไปตกอยู่ที่หยกเพชรเดชเพชรสีทองฟาร์มนะครับก็รู้ตัวไม่ถึงสัปดาห์นะครับฉะนั้นนะครับคู่นี้ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองมาทั้งคู่นะครับแต่ว่าการเตรียมตัวนี่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรแสนแสบ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนี่ดูว่าการเตรียมตัวน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่ารู้ตัวก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับฉะนั้นการเตรียมตัวน่าจะดูดีกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินหยกเพชรนี่รู้ตัวไม่ถึงสัปดาห์นะครับฉะนั้นการเตรียมตัวน่าจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องมีการซ้อมรอรายการอยู่แล้วนะครับคู่นี้จะเป็น คู่สุดท้ายในนัดแรกนะครับคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายซึ่งเป็นคนที่แปดแล้วก็ครบแปดคนสุดท้ายทันทีเลยนะครับซึ่งเทียบกันแล้วนี่ผมมองมาที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับดูว่ารู้ตัวอาทิตย์กว่าๆนะครับการเตรียมตัวน่าจะดูดีกว่านะครับน่าการยืนระยะก็น่าจะมั่นคงกว่าสุดท้ายก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านหยกเพชรเดชเพชรสีทองไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้มองมาที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนแสบ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมองว่าการเตรียมตัวน่าจะดูดีกว่าเพราะว่ารู้ตัวก่อนครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับมินิมัมเวทร้อยปอนด์นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับฝ่ายแดงก็คือเด่นด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนนะครับหรือว่าอเพชรขุนศึกนะครับส่วนผู้ท้าชิงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรตนเป๋นะครับชห้าพยัคฆ์หรือว่าอบตหนองยางทอยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมวยเล็กๆร้อยปอนด์ร้อนวิชานะครับทางด้านฝ่ายแดงด่วนเก้าเก้านี่นักชกวัยสิบเจ็ดปีนะครับจากยโสธรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอเพชรขุนศึกนะครับโดยมีขุนศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้านจอมทองชูวัฒนะนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีมีสจโต้งปาจีนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวากบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดมากๆเลยนะครับชนะน็อกยกสามมังกรเพชรปอมงคลชัยนะครับปอมวลชัยนะครับที่ร้อยเอ็ดหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรตนเป๋ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีพีททีวีนะครับวันนั้นต่อกันหนึ่งกิโลนะครับทางด้าน เพชรตนเป๋ต่อย สี่สิบสี่จุดห้า นะครับส่วนทางด้านด่วนเก้าเก้านี่ต่อยร้อยอ่าต่อย สี่สิบห้าจุดห้า นะครับต่อกันหนึ่งกิโลก็ประมาณสองปอนด์นิดๆนะครับ ส่วนไฟล่าสุดนะครับก็เอาโชว์ฟอร์มสวยอีกไฟนะครับชนะคะแนนทางด้านหลานย่าโมวา วัฒนะนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มหลังของทางด้าน ฝ่ายแดงนะครับด่วนเก้าเก้านี่ต้องบอกว่าสดมากๆเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟร่างกายดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตนเป๋นี่นักชกวัยสิบเจ็ดปีจากเพชรบูรณ์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสชายสุโขทัยนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับรูปร่างสูงยาวนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับในไล่แขนของรัดมัดตีศอกสวนอันตรายนะครับรูปร่างดีนะครับดูได้เปรียบรูปร่างนิดๆด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตนเป๋สามฟอร์มหลังนี้ก็ชนะคะแนนโรเบิร์ตปออ่าวทะเลบางเสร่นะครับที่ราชดำเนิน หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนหลานย่าโมววัฒนะที่ฉะเชิงเทรานะครับต่อให้ทางด้านหลานย่าโมหนึ่งกิโลด้วยนะครับล่าสุดนี้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยปอนด์นะครับก็ไปสะดุดแพ้คะแนนให้กับด่วนเก้าเก้าอเพชรขุนศึกที่พีทีวีนะครับต่อให้หนึ่งกิโลอีกนะครับหลังๆนี้ต้องบอกว่าเพชรตนเปนี่ชกกับใครนี่ก็ต้องต่อน้ำหนักให้หนึ่งกิโลนะครับเพราะว่าต้องต่อน้ำหนักให้คู่ต่อสู้นะครับเพราะว่า รุ่นรุ่นเดียวกันนี่ก็หาคู่ชกยากเหมือนกันนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตนเป๋นี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับถอยไปสิบไฟสุดท้ายของทั้งคู่นะครับดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับด่วนเก้าเก้า สิบไฟสุดท้ายนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอหนึ่งไฟที่เหลืออีกเก้าไฟนี่ชนะรวดนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึงห้าไฟเลยนะครับ นั่นหมายความว่าทางด้านด่วนเก้าเก้านี่อาวุธประเภทหนักแรงนะครับซ้ายนับขวาน็อกได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่สิบไฟสุดท้ายนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับชนะไปถึงเก้าแพ้เพียงแค่หนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับแพ้ทางด้านด่วนเก้าเก้านี่แหละครับในการชิงแชมป์นะครับก่อนหน้านั้นนี่เก้าไฟชนะรวดเหมือนกันนะครับร่างกายดีทั้งคู่นะครับวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านฝ่ายแดงด่วนเก้าเก้านะครับแล้วก็ไม่มีการต่อน้ำหนักกันนะครับคือชกกันในพิกัดเวทหนึ่งร้อยปอนด์นะครับคู่นี้พลิกสถิตินะครับเคยพบกันมาแล้วสองครั้งด้วยนะครับครั้งแรกนี่พบกันที่ ต่างจังหวัดนะครับเวทีภูธรวันนั้นเป็นทางด้านเพชรตนเป๋นะครับเตะขาทางด้านด่วนเก้าเก้าเอาชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับอย่างแตกชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นร้อยปอนด์นะครับเป็นทางด้านด่วนเก้าเก้าที่พลิกกลับมาเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรตนเป๋แล้วก็คว้าแชมป์ร้อยปอนด์เวอา มินิมัมเวทร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยได้สำเร็จนะครับเท่ากับว่าผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละหนึ่งไฟนะครับไฟนี้ก็เป็นไฟแตกหักนะครับไฟที่สามนะครับโดยมีแชมป์เข็มขัดรุ่นมินิมัมเวทร้อยปอนด์เป็นเดิมพันด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีการต่อน้ำหนักกันนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ดูว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่านะครับแล้วก็อาวุธหลากหลายนะครับต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนไปปลายผมมองว่าน่าจะทำได้ดีกว่านะครับไฟล่าสุดที่ชกกันนี่ก็ต้นๆนี้เพชรตนเป๋ก็ทำได้ดีกว่านะครับออกนำไปก่อนต้นๆนะครับไปปลายนะครับไปโดนหมัดของทางด้านด่วนเก้าเก้าต่อยเสียอาการนะครับสุดต่อยสุดเสียอาการก็เลยพลิกแพ้ไปนะครับวันนี้ก็ถ้าระวังหมัด ของทางด้านด่วนเก้าเก้าให้ดีนะครับวันนี้ผมมองว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เปรียบสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าสูงกว่าด้วยไม่พลาดโดนหมัดนับน็อกหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายผมมองว่าดูดีกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดมินิมัมเวทร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับนัดที่สองของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรสมหวังอประเสริฐนะครับหรือว่าชออาจารบุญนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือชัยชาญนะครับสิทธิ์แก้วประพลนะครับหรือว่าเพชรปตอนะครับหรือว่าไอ้เจ้าน้องพีพยัคฆ์คำพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสมหวังนี่นักชกวัยยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอประเสริฐนะครับโดยมีคุณประเสริฐบัวทุมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะนำปั้มตามในไล่แขนล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นรุนแรงเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็มี ดีกีนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาด้วยนะครับดีกีนี่แชมป์มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับโดยที่สามไฟหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสมหวังก็มีชนะคะแนนมานะชัยโอบางนาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอาชนะแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นก็หายหน้าหายตาไปปีนึงเลยนะครับปีนึงเต็มๆกลับมาไฟแรกก็แพ้คะแนนให้กับเพียงพอววังพรมที่เวทีมวยรังสิตนะครับล่าสุดนะครับมีชื่อต่อยในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับนัดแรกนะครับก็ อาจจะทำได้ไม่ดีนะครับแพ้คะแนนให้กับนนทชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังนี้ชนะ หนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยชาญนี่นักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรปตอนะครับโดยมีหมวดยอดนะครับร้อยเอกวีรยุทธ์กองส่งนะครับ เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับเชิงชกฉลาดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแต่ว่าช่วงหลังดูว่าร่างกายไม่ดีนะครับไฟล่าสุดนี้ต่อยไว้ไม่ค่อยดีนะครับในนัดแรกของมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับนัดแรกต่อยไว้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับร่างกายมาดูไม่ค่อยดีนะครับมีอ้วนให้มีหน้าท้องให้เห็นด้วยนะครับดูว่าร่างกายยังดูไม่ค่อยสวยนะครับดูว่าร่างกายไม่ค่อยดีนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชัยชาญนะครับก็มีชนะน็อกยกสามแสงอันดาราชานนท์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกสี่นะครับยอดปิติเพชรรุ่งเรืองที่ธนกรสเตเดียมนะครับล่าสุดต่อยในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนัดแรกนะครับแพ้คะแนนให้กับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนั้นมาดูร่างกายไม่ค่อยดีนะครับมาอวบแล้วก็แพ้ ไปแบบไม่ได้ลุ้นนะครับแพ้แบบขาดลอยเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันนะครับ ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟแล้วก็แพ้ไปสองไฟด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้เป็นนัดที่สองของทั้งคู่นะครับโดยที่นัดแรกแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับนัดนี้ถ้าคนแพ้ก็โอกาสตกรอบก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนคนชนะก็จะต้องไปลุ้นอีกหนึ่งนัดในนัดสุดท้ายนะครับคู่นี้ดูกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสมหวังอประเสริฐดูว่าดีกว่านะครับเทียบกันที่ไฟสุดท้ายที่ชกนี่ เพชรสมหวังแพ้นนทชัยแต่ว่าแพ้ไปปลายๆนะครับดูว่าก็แพ้ไปแบบ คู่ขี้สูสีเหมือนกันนะครับแต่ทางด้านชัยชาญฝ่ายน้ำเงินนี่ไฟสุดท้ายที่แพ้ชาติมังกรวันนั้นแพ้ไปแบบขาดลอยไม่ได้ลุ้นเลยนะครับร่างกายมาดูไม่ดีนะครับมาดูอ้วนๆด้วยนะครับฉะนั้นผมมองว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสมหวังอประเสริฐดูดีกว่านะครับช่วงนี้ดูว่าร่างกายน่าจะดีกว่าแล้วก็น่าจะยืนระยะได้ดีกว่าสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไว้ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสมหวังอประเสริฐ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเหนือธรณีนะครับจิตเมืองนนท์หรือว่าลูกวิทยานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชระชัยนะครับหรือว่าศิริลักษณ์มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณี นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วซอเอสุนทิโลหะพืชนะครับผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเลยนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับในมีไล่แขนขวางแทงแรงศอกสวนคมนะครับสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดเลยนะครับมีชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนที่ช่องเจ็ดสีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่เพชรอันดานะครับแกรนทิกกี้วิลเล่นะครับที่นนทบุรีนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนทางด้านฟาลันปอเพชรไข่แก้วที่ตะวันนาสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟนะครับร่างกายดีมากๆเลยทางด้าน ฝ่ายแดงเหนือธรณีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินบรรลือฤทธิ์นะครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับจากสกลนครนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับอยู่ในความดูแลของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับแล้วก็มีทางด้านมานะอุดรผู้ชงกิจขยันนะครับให้การสนับสนุนนะครับมีวัชระชัยราชานนท์นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงเลยนะครับเป็นมวยเพศหนักแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดหนักศอกคมต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับอาวุธคมแล้วก็แม่นด้วยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมีแพ้คะแนนสแกงามจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบม้าบินครั้งที่เจ็ดนะครับรอบชิงชนะเลิศก็สะดุดแพ้ให้กับสแกงามแล้วก็ได้แค่อันดับสองไปนะครับหลังจากนั้นนะครับมี แก้แค้นนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านสแกงามจิตเมืองนนท์ที่นนทบุรีได้สำเร็จนะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยอยู่นะครับชนะคะแนนรักเต็มร้อยนะครับสิทธิ์คุณมะที่ตะวันนาสามฟอร์มหลังนี้แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับฟอร์มนี้อาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีนิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าเก๋ากว่ากระดูกกระดูกดีกว่านะครับชนกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าชกมานานกว่านะครับ คู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าร่างกายนี่ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เปรียบนะครับชกมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้ต้องบอกว่าสดขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้ดูบรรยากาศดูได้เปรียบด้วยเพราะว่าอยู่ในทีมงานคนจัดนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์เองนะครับโปรโมเตอร์ ก็คือคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับถ้าจำกันได้นะครับเหนือธรณีนี่ก็มีชื่อเข้าไปช่วงชิงนะครับในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะรอเปิดตัวอยู่นี้นะครับแต่ว่า ตามกฎของมวยรอบปูนเสือนะครับนักชกต้องอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนะครับถ้าเต็มยี่สิบสองปีก็ถือว่าไม่สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้นะครับตอนเปิดตัวนะครับทางด้านเหนือเหนือธรณีนี่อายุยี่สิบเอ็ดปีกับอีกหลายๆเดือนนะครับแต่ยังไม่เต็มยี่สิบสองนะครับถ้าเปิดตัวเร็วนะครับเหนือธรณีก็จะได้ทำการแข่งขันในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถูก โควิดระบาดนะครับก็เลยต้องเลื่อนการชกออกไปนะครับทำให้เหนือธรณีมีอายุยี่สิบสองปีบริบูรณ์นะครับก็เลยตามกฎของมวยรอบปูนเสือไม่อนุญาตให้นักมวยที่มีอายุเกินยี่สิบเอ็ดปีนะครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับทำให้ทางด้านเหนือธรณีนี่ก็เลยถูกคัดออกนะครับเนื่องจากว่าอายุเกินที่มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่กำลังจะรอเปิดตัวอยู่นะครับรอกำลังเปิดตัวถ้าสถานการณ์คลี่คลายนี่มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดก็จะได้เริ่มเปิดการแข่งขันทันทีนะครับแต่ว่าทางด้านเหนือธรณีนี่อายุเกินแล้วนะครับทาง ผู้ประกบหรือว่า ทีม คณะ ผู้ประกบมวยในศึกมวยรอบปูนเสือนะครับจึงคัดเอาทางด้านเหนือธรณีออกจากการแข่งขันนะครับเพราะว่าอายุเกินนะครับแล้วก็ดึงเอาตัวสำรองมาเข้าเวรแทนนะครับมาเสียบแทนนะครับได้สิทธิ์จากตัวสำรองแทนทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับก่อนหน้านี้นี่ก็ถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าดวงอาจจะยังไม่ถึงนะครับอายุเกินก็เพราะว่าพิษโควิดทำเหตุนะครับก็เลยถูกตัดออกถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันนะครับแต่ว่าลูกพี่ก็ไม่ให้ตกล็อกนะครับจับมาชกออกตู้อ้อมน้อยเลยนะครับที่เวที ฝนจางชลบุรีนี้ต่อเนื่องเลยนะครับโดยเจอกับกระดูกชิ้นโตด้วยนะครับบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยนะครับร่างกายดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบด้วยแล้วก็ลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์นะครับแต่ว่าเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยอาวุธคมแม่นนี่ก็ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรวัชรชัยนี่ดูได้เปรียบนะครับหัวจิตหัวใจก็ดูว่าน่าจะใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยนะครับมีลูกหนักนะครับโดยเฉพาะหมัดหนักศอกคมคอยขู่ทางด้านรุ่นน้องเหนือธรณีนะครับดูว่าถ้ารุ่นน้องกลัวก็น่าจะเข้าทางครับไปปลายนี้ผมมองว่าน่าผมผมดูว่าอาวุธคมแล้วก็แม่นกว่าด้วยที่สำคัญแล้วก็หนักด้วยนะครับผมมองว่าลูกหนักน่าจะทำให้สร้างปัญหาให้กับทางด้านเหนือธรณีไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าจังหวะฝีมือวงนอกนี่ทางด้านเหนือธรณีก็ไม่เป็นสองรองอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าชื่อมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแล้วก็อาวุธหนักคมแม่นอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยนะครับน่าจะอาศัยอาวุธคมแล้วก็แม่นนะครับบวกกับลูกหนักหน่วงรุนแรงด้วยนะครับบทเบียดไปแล้วปลายๆนี่น่าจะเฉือนเอาชนะรุ่นน้องอย่างเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้ามวย ช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับอย่าลืมนะครับตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับตอนนี้โควิด สิบเก้า เริ่มมีสายพันธุ์ใหม่แพร่กระจายเข้ามาแล้วนะครับหวังวัคซีนที่เตรียมจะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนนี่ก็วัคซีนหลายๆบางตัวนี่ก็อาจจะสู้กับ สายพันธุ์โควิดสายพันธุ์ใหม่ๆค่อนข้างจะยากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวเราเองให้ดีนะครับตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆนะครับรักษาความสะอาดนะครับมันออกก่อนออกจากบ้านนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะครับผมเชื่อว่าทำสามอย่างนี้เป็นประจำนะครับท่านจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับอย่าลืมนะครับไม่ประมาทการจะตกตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ